หั่นเป็ดค่ะทุกคน หน่อยอบเป็ดค่ะมื้อนี้ทุกคน หอมมากๆเลยค่ะ สุกแล้วค่ะ มองในวิดีโอมันก็จะเป็นดำๆเนาะ แต่มันก็บ่ดำอะค่ะ โอ้ ไหนก็บ่ได้เชี่ยวชาญนะคะ เพิ่งไอ้สองครั้งนี่เอง อ่ะค่ะเอาให้ขาหนึ่ง แบ่งกัน อู้น่ากินบ่คะ ว้าว